ถ้าพูดถึงตัวรุ่น Blaze เนาะก็คืออย่างแรกเลยก็คือว่าตัวแขนจับจอของ Ergonoz นะครับไม่ใช่แค่รุ่น Blaze นะได้รับรางวัลเป็นthe best brand เนาะใน category แขนจับจอเลยในงาน Commart ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับทางแบรนด์ของ Ergonoz นะครับ ดีใจมากเลยนะครับอ่ะแต่เราย้อนกลับมาที่คำถามนะก็คือว่ากลไกของตัว Blaze เนี่ยทำงานยังไงไอตัว Blaze เนี่ยนะฮะข้างในของตรงนี้ของเขานะครับผมมันจะเป็นmechanical spring นะครับหรือว่าเป็นระบบ spring ด้านในนั่นเองครับใช้เป็นระบบ counter balance ในการจับตัวจอนะครับให้มัน balance เรื่องของน้ำหนักนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองติดให้ดู ปึ๊บ อย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็น mechanical spring นะที่จับน้ำหนักที่จับตัวจอได้น้ำหนัก 9 กิโลกรัมแล้วก็จับจอได้ประมาณ 32 นิ้วนะครับอย่างอันเนี้ยที่ผมยกลงมากดลงมาเนี่ยนะฮะแล้วจะเห็นไหมว่ามันยังเด้งอยู่อย่างนี้เนาะปล่อยก็มันยังเด้งอยู่แล้ววิธีการปรับระบบของไอตัว mechanical spring เนี่ยมันทำยังไง นะฮะซึ่งหลายๆครั้งนะผมจะบอกกับรุ่นนี้ตลอดแม้กระทั่งตอนที่ลูกค้าซื้อไปก็คือมันจะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะฮะว่าห้ามขัน ทวนเข็มนาฬิกา นั่นเป็นเพราะว่า ระบบของ Blaze รุ่นนี้นะครับมันจะต้องทำการล็อกให้เขี้ยวของตัวแผ่นเหล็กนะครับผม2อันนะมันประกบเข้าด้วยกัน นะครับซึ่งไอ้น็อตตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ในการบีบเข้าไป ผมเลยไม่ให้คลายมันออกมาเพราะถ้าคลายออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันหลุดจากไอ้ตัวแกนของอีกฝั่งหนึ่งผมมันทำให้ตัวนี้มัน malfunction ก็คือใช้งานไม่ได้ นะครับผมยังไงแล้วระวังนะครับผมกรุณาดูสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ อ่ะวิธีการปรับนะครับของตัวรุ่น Blaze นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับผมนี่เนาะมันยังดีดอยู่ถูกไหมครับเราก็มาปรับตรงนี้นะครับผมปึ๊บตามเข็มขันเข้าไป ขันเข้าไปก่อนจุดที่1กดลงไหมปึ๊บ อ่ะอยู่ละเห็นไหมง่ายๆนิดเดียวนะครับผมถ้าสมมติว่ากดลงมาปุ๊บแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเอ้ยมัน balance ละมันได้ละ นะครับ ตัวเหล็กเนี่ยมันขบกันแล้วมันก็ล็อกอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่แบบเอ้ยเรายังไม่มั่นใจอ่ะอยากให้มันแบบนิ่งมากกว่านี้ได้หรือเปล่า เราก็สามารถทำได้นะครับก็ไปปรับอีกจุดหนึ่งก็ได้นะฮะเนี่ยมันก็ขันตามเข็มเหมือนกันกับอีกจุดหนึ่งมันจะมี2จุดให้ปรับนะครับมีจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ มันก็จะ อยู่เกือบทุก position เลย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมสำหรับคนที่ อยากจะใช้งานรุ่น Blaze แบบให้มันลื่นหน่อยนะครับเราไม่ต้องไปล็อกแน่นขนาดนั้นนะครับให้เราคลายมันเบาๆนะครับผมใช้คำว่าคลายเบาๆแค่นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียว ปึ๊บ แล้วลองขันแล้วลองดูใหม่นะครับเนี่ยมันอาจจะมีอย่างนี้บ้างเห็นไหมแต่ทีเนี้ยเวลาเราขึ้นจอไปปุ๊บแล้วมันจะ balance แล้วเวลาการปรับเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการปรับของรุ่น Blaze นะครับผม